มาแล้วค่ะ มาดามสุมาแล้ว มาพร้อมกับความแซ่บซ่ากากันเมากันสนั่นเมือง ซึ่งมาดามทำได้ แต่สาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ทำไม่ได้อะแปลกใจใช่ไหมแล้ว เพราะปกติเนี่ยเราจะเห็นคุณน้องกุ๊บกิ๊บเธอ speak a lot คือพูดเยอะมาก พูดไม่หยุด แต่ตอนเนี้ยชีต้องสงบเสงี่ยมนิดหนึ่ง เป็นเพราะเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่ปากของเธอยังไงล่ะคะ
ไขข้อต่อตรงกรามเนี้ยค่ะอักเสบอะไรเงี้ยก็เลยคุณหมอบอกให้พูดให้น้อยลง ตอนนี้หนูก็เลยต้องพยายามพูดแบบนี้แทนที่แบบไม่ขยับแต่ว่าจะไม่ให้พูดนี่เหมือนฆ่าหนูเหมือนฆ่าหนูทางอ้อมเลยอะ <laughs> พูดมากเกินโอ้ยเจ็บ
ได้ยินแบบนี้แล้วมาดามก็อดสงสารหนุ่มมาริโอไม่ได้ เพราะขนาดกุ๊บกิ๊บยังกรามเจ็บเพราะพูดมาก และหนุ่มโอของมาดามล่ะ หูจะพังจากการฟังกุ๊บกิ๊บพ่นไฟขนาดไหนแล้วเนี่ย สงสารจริงๆ